เอาละฮะคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราเกิดเหตุชุลมุนกันณบริเวณสวนวารีภิรมย์ฮะ อยู่ณเขต คลองสามวาฮะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ามาวิ่งฮะแต่เมื่อวานพูดไปในไลฟ์คนในไลฟ์เลยวิ่งมาหาอาจารย์ชัชชาติกันเลยนะครับในขณะนี้ ก็ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วนะฮะ ห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะฮะคุณผู้ชม ก็บรรยากาศคึกคักครับวันนี้ก็มีคนมาร่วมวิ่งกับอาจารย์ชัชชาตินับพันคนได้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าพูดไปเรื่อยนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะขณะนี้อยู่ที่บริเวณสวนวารีภิรมย์ฮะ กรุงเทพมหานครนะฮะก็วันนี้ก็เรียกได้ว่าก็อากาศจะอยู่ เมืองรอบนอกสักนิดนึงฮะก็อากาศก็จะสดชื่นนะฮะสดชื่นนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีการตรวจงานกันบริเวณ
นี่แอดหมูใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปแอดหมูก่อน
นะฮะเดี๋ยวเรา
โอ้ย ติดตามทุกวันเลย โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ครับ มีมีไฟด้วยเห็นไหมวันนี้มีวันนี้แอดมินมีพ็อปฮะเรียกว่า มีไฟด้วยนะคุณผู้ชม
มาอยู่ในอยู่ใน ในไลฟ์ทำไมอ้วนนะทำไมอยู่นี่หุ่นดีดีโอ้หุ่นดีนะหุ่นดีนะ
อ้าว เพิ่งกินข้าวมาฮะก็จะมีพุงป่องนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะ
วันนี้หุ่นดีนะ
แล้วเดี๋ยวเราหา วันนี้น้องแสนดีมาด้วยครับคุณผู้ชมเราเริ่มการถ่ายทอดสดแล้วนะฮะ
แน่น้องคนนี้
อ่า บรรยากาศนะวันนี้ก็มากันสักประมาณ แปดพัน คนได้ฮะ ครับนี่ครับ สวัสดีครับแสนดีครับแสนดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Is, is this is this live?
Yes, it's already live.
Oh, really? Okay.
<laughs>
Good morning, everyone.
And say something another.
Say, uh, uh, what, what time is it now? Five forty-five.
อ่าขณะนี้เวลาตีห้าสี่สิบห้าฮะ I will uh, translating เป็น in Thai for you.
Uh, no, it's okay. It's okay. No need to do that.
Good morning from Yala. Good morning everyone. Good morning Sandy. Okay. Wow, nice to close my home. Hello Sandy, glad to see you. โอ้ ได้ยินเสียงนินทา อะ นินทามาแต่ไกล
Good morning มีคนนินทา
มีคนนินทาแอดหมูตื่นได้เหรอ
ไกลไหมคะ แอดหมูตื่นไว รีรันวันจันทร์
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะชั่วโมงหนึ่งนะครับเดินขับมาชั่วโมงหนึ่งฮะ ได้
กลับมาได้สามสิบเท่าไหร่คะ
อ่าสามสิบอะไรนะฮะ
สามสิบโลจากบ้าน
สามสิบโลครับ
โอ้ยของเราสี่สิบเพราะว่าอะไรบอกของผมอยู่วังบุรพาไง
อ๋อ
อืม
พี่ตื่นกี่โมงครับวันนี้
ตื่นตีตีสามกว่า
อ๋อ
คือเราเราได้มาต่างจังหวัดกัน
วิวัฒน์
ไม่ใช่
บางยนุช ที่ส่งให้ให้
แต่นี่กทมไม่ใช่เหรอ
อาจารย์มามาวิ่งที่นี่ครับ
อ๋อ
ยืนเลย
ได้เดี๋ยวเข้าไปกันนะเดี๋ยว เอาละฮะแล้วดื่มน้ำทรงพลังไปสักนิดหนึ่งนะฮะ ขณะนี้เราอยู่กันที่สวนวารีวิรมเขต คลองสามวา นะครับ
สี่โล รีบ หมูไลฟ์ยัง
ไลฟ์แล้วครับอาจารย์
อยู่ที่ไหนบอกประชาชนยัง
บอกแล้วฮะ
สวัสดีครับเราอยู่ที่สวนวารีอาร์ทันนี่ say hi to
I already said hi but yeah สวัสดีครับ
สวนวารีวิรมนะครับเอ้าท่านหัวหน้าสวน อธิบายหน่อยสวัสดีครับอันนี้คือสวนอะไรนะครับ
สวนวารีภิรมย์
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่บริเวณเขตคลองสามวาครับ
มาไงครับเวลามามาไงดี
ก็มา
สุวินทวงศ์เลี้ยวซ้ายเข้าลาดอุทิศ
ประชา
อะไรประชาร่วมใจเอาเพชรอะไรดีกว่า แล้วซอยอะไรฮะซอยแยกอะไร
ประชาร่วมใจสี่สิบเจ็ดครับ
ประชาร่วมใจสี่สิบเจ็ดนะเข้ามาจะดูเปลี่ยวๆหน่อยนะแต่ก็เป็นสวนที่สวยพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไร่
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไร่
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งไร่
ใหญ่มากเลยอาจารย์
แต่ก็ยัง เอ๊ะสวนลุมเท่าไหร่สวนลุมสามร้อยไร่เนี่ย
สามร้อยไร่ครับ
รอบหนึ่งกี่ กี่เมตรนี่
รอบหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยเมตรครับ
เอ๊ะทำไมเขาบอกรอบหนึ่งสี่กิโล
สี่กิโลก็อีกกี่ร้อยเมตร
เอาสี่กิโลก็อีกสองร้อยเมตรสี่พันสองร้อยเมตรนะ กิโลสวนลุมสองสองพันห้าร้อยที่นี่สี่พันสองเพราะมันยาวออกไปนี่
ใช่ครับ
เห็นมีทุ่งนามีข้างนอกด้วย
ครับมันเป็นทุ่งนามันเป็นที่
โอเค
ที่
ได้วันนี้คึกคักนะนักวิ่งอ่าพวกเราทักทายกันหน่อยวันนี้มาครบเลยนะ เอาวันนี้มาไปเล็กมาเจอหน่อยกำลังเล็กดังเลยเมื่อวาน มาเร็วมาสวัสดีครับ นี่ลูกชายเนี่ย
ครับอยู่วัชิราวุธครับ
ชั้นไหนเนี่ย
ปหกครับ
ขอบคุณนะครับวิ่งบ่อยไหม นี่อันนี้ก็เลยคู่คู่ที่จากกันมานานมาเจอกันอีกทีอ่ะ
ก็เพลงมาฮะคุณผู้ชม กล้องอยู่ไหนครับ น่าจะเจอกันมาตั้งนานนะ อ๋อคนนี้เหรอที่แรกรองเท้า
อาจารย์แชท
นี่
แต่พี่เล็กเขาสลับ
คู่จริงที่สลับกันมาเนี่ย ของผมดำของเล็กขาว
และนี่คือคู่แท้
เบอร์สิบสามหุ่นใกล้กัน
อันนี้คือคู่แท้คุณผู้ชมฮะ
อ้าวเดี๋ยวเจ๊หมงวางแผนวิ่งหน่อยเอาไงวันนี้
ครับพี่
ต้องเอาเจ้าถิ่นเลย
วันนี้ครับวันนี้เดี๋ยวจะให้นักวิ่งเจ้าถิ่นของที่สวนนี้
ใครเจ้าถิ่น
ใครเจ้าถิ่นนี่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 เจ้าถิ่นนี่ฮะนี่เจ้าถิ่นฮะ
น้องโอมครับน้องโอมให้น้องโอมวิ่ง
โอ้
ไม่ได้น้องโอมจะวิ่งน้องโอมบอกว่าจะเป็นระยะห้าโลนะครับอาจารย์
โอเค
ดูว่าเขาบอกว่ามีทางวิบากด้วยใช่ไหมครับพี่
ไม่เอาวิบากธรรมดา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 
ไอ้ไอ้ทางปั่นวิบากจักรยานค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเฉยๆเดี๋ยวไปดูเลี้ยวเข้าไป
ธรรมดาก็คือแค่สี่โล
สี่สองม
ไปครับสี่สองนะครับ
เลี้ยวไปทาง
นี่นักวิ่งประจำเหรอเนี่ย
หน่อยนึงก็ห้าโล
โอเคไป วันนี้เรามาครบไปแล้วน้องก๊อฟอยู่ไหนก๊อฟ
เอาละฮะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
และนี่คือตู้คาราโอเกะเคลื่อนที่ของเรานะฮะ
วันนี้เตรียม
มีเปล่า
พร้อมพร้อมนะคะ
พร้อมอะไร
ถ่ายรูปค่ะ พร้อมถ่ายรูป
มาโอเค
ผมก็เตรียมไฟมาเต็มที่เลย
เดินสวยคนสวย
เอาพาน้ำมา
แม่ครับ หมูฝากหน่อยนะครับแม่ ขออนุญาตครับแม่ อ่า
โอ้วันนี้
ไหวนะไอ้หมูไหวนะ
วิ่งวิ่งสวนจะไหวหรือเปล่านะ
แต่วันนี้แสนดีมาไม่ต้องห่วง
ผมเห็นแสนดีผมก็สบายใจแล้ว
ส่วนนี้ไม่เคยมาวิ่งนะ เคยแต่มาหาเสียง
ใช่ฮะ
มาดู ก็เป็นสวนที่สวยน้ำเยอะ
สวยมากเลย
คนคึกคัก โอ้ มีร้านกาแฟเปิดด้วยนะ
เอาละฮะ เช้านี้ไม่รู้ใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้าครับ แฮะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะณสวนวารีภิรมย์ฮะ เขตคลองสามวาฮะ
โอ้
โอ้หลายหลายโอ้เลยค่ะอาจารย์
โอ้
หลายโอ้
โอ้
อาจารย์ถามหนูได้นะ
เดี๋ยวถามให้ออกไลฟ์อยู่
อดีตเมื่อก่อนชื่อบึงมะขามเทศ
อ๋อ
แล้วก็สแกงาม แล้วก็บึงในพล แล้วก็จะมีเป็ดตอนแรกๆตัวใหญ่ ตอนแรกๆเป็ดไปหมดแล้ว
เป็นเป็ดย่างหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเป็ดตัวใหญ่ มีประตูน้ำ
อ๋อประตูน้ำ